สวัสดีค่ะ บังเอิญหรือตั้งใจกันแน่ค่ะ จับสังเกตโพสต์ล่าสุดเกรท วรินทรมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าค่ะ เป็นสาวโสดที่เนื้อหอมแบบสุดๆเลยละค่ะสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา เพราะตอนนี้มีหนุ่มๆตามขายขนมจีบแบบไม่ต้องได้พักกันเลยค่ะ ในรายการสามแซบที่โบว์ เมลดาเธอเพิ่งไปออกมานั้นค่ะ ถูกถามเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน โดยโบว์ เมลดาเธอได้บอกว่าตามข่าวพระเอกที่ตามจีบเธอนั้นเกรท วรินทรเป็นพี่ชายที่สนิทกันมานานแล้ว และไม่ได้ตามจีบอย่างที่เป็นข่าวค่ะ แต่ล่าสุดค่ะก็ได้มีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตเห็นว่าในแคปชั่นภาพล่าสุดของเกรท วรินทรมันคล้ายกับแคปชั่นที่โบโพสต์ลงไปก่อนหน้านี้ค่ะ มันเป็นความบังเอิญหรือความตั้งใจแคปชั่นของโบนั้นเขียนไว้ว่าเด็กดื้อต้องโดนไอใหญ่นะ ส่วนของเกรทแคปชั่นว่ามาเหอะพวกดื้อๆอ่ะเอาเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วแหละ
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love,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  I'm in love.